ผมได้หูฟังบลูทูธของ Philips มา สอง รุ่นนะ นี่ เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าแต่ละรุ่นทำงานเป็นอย่างไรบ้างป่ะไปดูกัน ตัวนี้คือหูฟังไร้สายของ Philips tat หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วที่มีคอมเมนต์ถามผมมานะ ไม่อยากใช้หูฟัง ที ดับเบิลยู เอส แบบสัมผัสแบบรูปๆอ่ะ ไม่ชอบ ชอบปุ่มกด นี่ ตัวนี้หามาให้แล้ว ปุ่มกดนะทุกคน แล้วพื้นที่ขนาดกดนี่ใหญ่ด้วย เปรียบเทียบขนาดให้ดูนะ ด้านซ้ายก็จะเป็นของแบรนด์ทั่วไป ด้านขวาก็จะเป็นของ Philips ขนาดเล็กมาก ตัวหูฟังน้ำหนักเบามากเลยทุกคน น้ำหนักเบาแล้วก็ใส่สบาย ไม่หลุดนะ ดูดิ ไม่หลุด ใส่แน่นมาก พอเราใส่ปุ๊บจะรู้สึกว่าทุกอย่างเสียงเงียบเลยนะ ถ้าเราใส่พอดีนะ เสียงจะเงียบเลยนะทุกคน สำหรับหูฟังตัวนี้ไมค์จะมีข้างละหนึ่งตัวนะครับ และสามารถใช้งานทีละหนึ่งข้างได้หมายความว่าเราสามารถใช้งานโหมดโมโนทีละข้างได้ เพราะว่าการใช้งานสัมผัสต่างๆเนี่ยเราสามารถกดที่ข้างเดียวได้ สำหรับคนที่ชอบใช้งานแบบผมเนี่ย อันนี้คือดีมาก ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ in-ear การดูหนังฟังเพลงนี่ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้กันน้ำระดับ ไอ พี สี่ เอ็กซ์ กันน้ำกระเด็น กันเหงื่อ อันนี้กันได้แบบสบายเลยนะ ในสเปคบอกว่าหูฟังสามารถใช้งานได้ หก ชั่วโมง ตัวเคสให้เวลาเล่นเพิ่มได้อีก สิบสอง ชั่วโมง
รูปร่างหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ ดูตัวหูฟัง ดูน่าสนใจไหม ตัวนี้บลูทูธ ห้าจุดสอง แกะกล่องออกมา อันนี้ก็จะเป็นใบข้อควรระวัง เงื่อนไขการประกัน แล้วก็คู่มือการใช้งาน เขาจะมีสอนวิธีการกดการใช้งานสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี เอ อีกด้านก็จะเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็จะมีจุกยางให้เราอีกสองคู่ คู่นี้จะเป็นขนาดเล็กคู่นี้จะเป็นขนาดใหญ่ แล้วก็ที่อยู่กับตัวเครื่องจะเป็นขนาดกลาง ใส่กระดาษมาอย่างเท่ทุกคน ดูเคสนะครับ เคสเล็กไหม Philips ที่ด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จ แล้วก็ไฟแสดงสถานะตรงนี้ เปิดออกมา ปึ๊บ นี่ ถ้าแกะอันใหม่นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ก็จะมีสติกเกอร์สีแดงนะครับ อันนี้เราต้องดึงออกนะ ที่ตัวเคสก็จะมีบอกด้านซ้ายด้านขวา อันนี้เป็นช่องชาร์จนะครับ จุดชาร์จ อันนี้คือข้างในของตัวเคสนะทุกคน ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าช่องดอกลำโพงเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าแบรนด์อื่นนะ จะมีบอกว่าด้านซ้ายขั้วต่อชาร์จ จะมีรูเล็กๆตรงนี้จะเป็นช่องไมค์ รูปทรงของเขาก็ดูอเล็กกระทัดรัดนะครับ อันนี้จะเป็นหูฟังแบบ in-ear นะ
เวลาที่เราเชื่อมต่อใช้งานบลูทูธจะขึ้นชื่อรุ่นว่า Philips tat หนึ่งสองศูนย์เจ็ด เดี๋ยวมาดูที่การใช้งาน เราสามารถใช้ด้านไหนก็ได้นะ กดเหมือนกัน อ่า ทุกคนดูนี่ กดหยุด กด play แท็กถัดไป สองครั้ง เห็นไหมครับ สองครั้ง กดย้อนกลับ สามครั้ง ถามว่ากดเพิ่มเสียงได้ไหม ไม่ได้นะ ตัวนี้ไม่สามารถกดเพิ่มเสียงได้นะครับ เราต้องกดเพิ่มเสียงจากตัวอุปกรณ์เองนะ ไม่สามารถกดที่ตัวหูฟังได้ ถ้าเรากดค้างจะเป็นการเรียกผู้ช่วย Google Assistant หรือว่ากดเรียก Siri ตัวนี้สามารถใช้งานกับ Android แล้วก็ iOS ได้นะครับ ผมกดค้างนะ เปิด TikTok เห็นไหมครับ TikTok ก็มา ในส่วนของการรับสายหรือว่าวางสายให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งรับสายกดอีกหนึ่งครั้งวางสาย ถ้าเราไม่อยากรับสายก็กดค้างไว้จะเป็นการกดปฏิเสธสายใช้งานง่ายไหม ตัวนี้คือหูฟังบลูทูธ Over Ear แบบครอบหู Philips ที เอ เอส หนึ่งสองศูนย์ห้า Extra Bass เบสหนักมาก เสียงตึบเลยทุกคน ตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รูปทรงเป็นแบบนี้นะ เรียบหรูดูแพง เขายืดได้ด้วยนะ ยืดได้ สบาย มันจะแนบหูมาก เสียงจะเงียบมากทุกคน และตรงฟองน้ำตรงนี้นิ่มมาก ฟองน้ำนิ่ม ใครที่เน้นฟังเพลงตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ ตัวขับนีโอไดเมียม สามสิบสอง มิล เสียงที่คมชัดและใสกังวาน ขจัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยม ตัวนี้ใช้โทรศัพท์และรับสายได้ด้วย น้ำหนักเบาง่ายต่อการสวมใส่ ดูฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนุ่ม ปุ่มกดอยู่ด้านขวา เวลาที่เราใช้งานนะ มือจะเอื้อมไปที่ด้านหลังหน่อย จับแบบนี้ แล้วก็กด Play Pause เล่นเพลง หยุดเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียง กดจากตรงนี้ได้เลย กดรับสายก็กดจากตรงนี้ได้เลย รุ่นนี้ในสเปคเขาบอกว่าชาร์จเร็วด้วยนะ ชาร์จ สิบห้า นาทีใช้งานได้ สาม ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูในส่วนของการแกะกล่องกันว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง มาที่ตัว Philips ที เอ เอส หนึ่งสองศูนย์ห้า ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ดอกลำโพงของรุ่นนี้ สามสิบสอง มิลบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง มาดูที่จุดเด่นของรุ่นนี้กันนะ Extra Bass สามารถใช้งานได้นานถึง สิบห้า ชั่วโมง ดีไซน์ Flat Folding มีไมค์แล้วก็ปุ่ม control จะมีข้อควรระวัง เงื่อนไขการรับประกันแล้วก็ User Manual คู่มือการใช้งาน การใช้งานหลักๆนี่ง่ายมากนะทุกคน ผมจะให้ดูแบบนี้ ก็คือเขาก็จะมีปุ่มให้เรากดอยู่แล้วนะ มีปุ่มปิดเปิดเครื่อง มีปุ่มตรงกลาง ผมเรียกว่าปุ่ม center แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีสายชาร์จ Micro ยู เอส บี มาให้เราอีกหนึ่งเส้น ดูที่ตัวหูฟัง Philips สามารถยืดได้ ยืดได้ใหญ่เลยนะ ในส่วนของฟองน้ำนะทุกคน ฟองน้ำก็หนาอยู่ เห็นไหม
เวลาใส่หูก็จะประมาณแบบนี้ นะครับถามว่าปวดหูไหมผมก็ดูหนังสองชั่วโมงกว่าแบบได้จบเรื่องนะเพลินๆนะครับแล้วก็เสียงเบสเขาแน่นด้วยนะที่ตัวหูฟังด้านขวาจะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องตรงนี้กดค้างเปิดนะครับกดค้างปิดกดค้างเชื่อมต่ออะไรประมาณนี้ตรงกลางนี้ผมเรียกว่าปุ่ม center นะเพิ่มเสียงลดเสียงช่องชาร์จของรุ่นนี้จะเป็นไมโคร ยู เอส บี ตรงนี้จะเป็นไมค์แล้วก็ไฟแสดงสถานะเปิดใช้งานกดค้างไว้เลย เวลาที่เรากดค้นหาบลูทูธจะขึ้นชื่อรุ่นว่า Philips tat หนึ่งสองศูนย์ห้า มาดูในส่วนของการใช้งานนะครับกด Center หยุดกด Center เล่น ลูกศรด้านบนกดทีเดียวเบาๆเพิ่มเสียงอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลดเสียง ถ้าเราจะไป track ถัดไปกดที่ลูกศรสองครั้งนะครับ ลงมาแล้วนะ ย้อนกลับกดสองครั้ง ก็จะมีปุ่มไปข้างหน้ากับปุ่มย้อนกลับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรประมาณนี้กดง่ายทุกคนในส่วนของการรับสายวางสายกดที่ center หนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งรับสายกดหนึ่งครั้งวางสายถ้าเราต้องการกดปฏิเสธสายกดค้างไว้สองวิ ก็จะเป็นการกดปฏิเสธสายแต่เวลาที่เราใช้งานจริงอันนี้จะใส่ที่หัวนะครับสมมุติว่าเราใส่หัวนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านหลังมือจุดที่มีปุ่มสองปุ่มคือ center เราสามารถสัมผัสและรู้ได้เลยนะถ้าใครสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ในช่อง description แล้วก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับและสินค้าทั้งสองรุ่นนี้ผมได้มาจากร้านซึนามิใน Lazada ก็อย่าลืมไปกดติดตามร้านเขาด้วยนะตอนนี้ในร้านก็จะมีสินค้าลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝากกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Tsunami Channel ใน YouTube เดี๋ยวขึ้นให้ ไปกดติดตามกันด้วยนะ